เรื่องที่มันไม่ดีปล่อยแม่งพัง ไม่ต้องคิดอะไรที่มันแย่ Hey ไม่ได้ที่ต้องการก็แค่เริ่มใหม่ และกูจะไม่ยอมเป็นคนที่แพ้แม้ว่าบางอย่างยังไม่เหมือนที่ต้องการเตือนแล้วก็บอกกับตัวเองไม่เป็นไรที่ไม่ทุกอย่างที่กูคิดว่าต้องวางกูจะไม่ยอมไม่เอาฟ้าไม่เป็นใจทำมาทุกอย่างที่กูคิดว่าต้องทำเพราะว่าทุกคนในสุดท้ายต้องตายกูไม่ได้แค่แต่แค่ไม่เข้าใจทำมาทุกอย่างที่กูคิดว่าต้องการ yeah ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เป็นของกูต้องมีสักวันที่กูจะได้มันมา yeah ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เป็นของกูต้องมีสักวันที่กูจะได้มันมา yeah คิดว่ากูเป็นคนแย่ๆคนหนึ่งไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้แม่ต้องการเรื่องเรียนไม่ได้ดีกูว่าแค่กลางทำอะไรไม่ทันใครกูแม่งช้าประจำโดนครูตางานที่ค้างประจำแค่เด็กธรรมดาบ้านไม่ได้รวยไม่ได้มีสตางค์แต่ในตอนนี้กูต้องหามันมากูเชื่อความสามารถไม่ได้วัดที่เกรดเอาแต่งลาไม่ได้เรียนพิเศษครูบอกว่าที่กูทำไม่ได้ทำให้กูได้ดีกูไม่ยังไม่ต้องฟังกูคิดตัวว่าไม่ได้ยินและกูจะต้องทำสิ่งที่ตัวเองต้องการกูได้เลือกทางเดินที่กูต้องไปกูไม่เสียดายที่กูได้เลือกทางมันจะเป็นยังไงก็ตามกูเป็นคนเลือกมา yeah เงินเป็นแสนครั้งในบัญชีให้มันได้ตังค์แสนสี่ที่ภูมิใจที่ไม่ใช่ตังค์พ่อแม่กูแค่ที่ว่าไว้กูใจพ่อแม่งดูวันนั้นคนทักกูโยโยวันนี้ตังค์ให้พ่อแม่กูเป็นคนโนนต้องมีเงินใช้ต้องรีบใช้เงินก่อนที่กูจะนอนอยู่ในโลง กูต้องใช้ชีวิตในเวลาที่กูมีอาจจะไม่เหมือนที่คิดแต่กูต้องมีชีวิตที่ดีมันจะเป็นยังไงไม่รู้ถ้าวันนั้นกูไม่ได้ลองคงน่าเสียดายที่ไม่ได้ทำมา เรื่องที่มันไม่ดีปล่อยแม่งพัง ไม่ต้องคิดอะไรที่มันแย่ Hey ไม่ได้ที่ต้องการก็แค่เริ่มใหม่ และกูจะไม่ยอมเป็นคนที่แพ้แม้ว่าบางอย่างยังไม่เหมือนที่ต้องการเตือนแล้วก็บอกกับตัวเองไม่เป็นไรที่ไม่ทุกอย่างที่กูคิดว่าต้องวางกูจะไม่ยอมไม่เอาฟ้าไม่เป็นใจทำมาทุกอย่างที่กูคิดว่าต้องทำเพราะว่าทุกคนในสุดท้ายก็ต้องตายกูไม่ได้แค่แต่แค่ไม่เข้าใจทำมาทุกอย่างที่กูคิดว่าต้องการ yeah ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เป็นของกูต้องมีสักวันที่กูจะได้มันมา yeah ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เป็นของกูต้องมีสักวันที่กูจะได้มันมา yeah